แม่
อีเดือนมึงตบมันทำไมอ่ะ
แกตบหน้าฉันเหรอ
เอา
ออกไป
ไอ้
ไปเว้ย
ดาว
ไป
ดาวดาวดาว
อย่ามายุ่ง
ไอ้ดาวไอ้ดาวพ่อ
ออกไป
ไอ้ดาวนี่พ่อ
ไป แม่ตบหน้ากูไม่ไป แม่ตบหน้ากูเนี่ย
วันนี้เป็นคำสั่งกูมึงต้องออกปล้นกับไอ้ดาว
เด่นไม่เคยปล้นยังไงเด่นก็ไม่ไปหรอกพ่อ
มึงดื้อเหรอ มึงฟังคำแม่มึงคนเดียวหรือไงกูเป็นพ่อไม่ฟังเลยหรือไง กูอยากรู้นะในตัวมึงเนี่ยมีเลือดสีดำอยู่บ้างหรือเปล่าดื้อด้านอย่างมึงเนี่ยเลือดจะสีดำหรือสีแดงวะ ไอ้ดาว
ครับพ่อ
พ่ออยากเห็นเลือดมันบอกว่าสีอะไร
ฉันจัดให้ ดาว
เลือดสีอะไรวะ
หน้าแหกไปแล้ว ไงวะ
พ่อเลือดไอเด่นมันสีสมอนท่อนเหรอพ่อ
ไม่มีสีแดง
พวกเจ้าชู้อ่ะเลือดสีนี้
ดาวอยากเห็นเลือดพี่มากใช่ไหม
มันโมโห
ดี
ทำไมอ่ะ
วันนี้พี่ก็เห็นเลือดดาวเหมือนกันล่ะ
อะไรนะ
สู้คนอยากเห็นเลือดดาวเหมือนกัน
ไอ้นี่
เสียงมันแซ่บ
พูดอะไร อ๋อมึงไม่พอใจเหรอที่กูตีหน้ามึงเออแบบนี้แหละกูชอบแน่จริงก็เข้ามา
ไประวังตัวไว้ดาวเอาหน่อยน้องตัวมันหน่อย
เฮ้ย
แล้ว
เดี๋ยว น้องเหรอไอเด่น
พ่อ
ไอเด่นมึงดื้อกับกูเหรอ
หยุด
ตบแม่ทีแม่ตบมันเลย
แม่
อะไรอยู่วะ
ทำอะไร
ทำอะไร
กูถาม ว่ามึงจะทำอะไรลูกกู
อีเดือน อีจิ๊บหาย
ไอ้ดำไอ้สันดาน
เขาซ้อมดาบกันเตรียมตัวที่จะออกปล้นมึงอะไรเนี่ยอ๋อ แล้วเรียกละลีเห็นก้าวไม่ได้แล้วเรียกละลีเลยอยู่ไม่สุขเลย
โอ้โห
กูเห็นเดินพลาดนะพ่อแก
ฉันถามหน่อยเถอะแม่
ทำไม
แกนี่ นี่หล่อๆใสๆอย่างเงี้ยทำไมแกไม่เอา มาขนาดนี้แล้วแกไม่เอาฮะแบบนี้ถามหน่อยแกติดอะไรเนี่ย ฮะสภาพแบบเนี้ยนี่ใสๆหล่อๆสูงยาวเข่าดีนานๆจะมาทีอ่ะฮะแกเข้าไปสิเข้าหาสิ
ไอ้หนู เฮ้ย เนี่ยก็ได้แค่สูง
นี่เฉาหมดแล้วเนี่ยแกไม่เบื่อมั้างเหรอ
น้อง
เวร สงสัยเป็นเวรกรรมของแม่ลูก
โอ้โห
อีหนูเขาหล่อเขาสูงก็ได้ตรงนั้นแต่ของพี่เนี่ยแพรวพราวตลอด <laughs> พี่มีลูกเล่นเยอะ
แม่ ไปเอาเลยอย่างนั้นอ่ะไปเอาเลยขนาดเขาไปเอาที่อื่นเขายังไม่สนใจแม่เลย
เฮ้ย เอาอะไร
เอาข้าวที่อื่นมา
เขาไปปล้นที่อื่นมา
พ่อไม่เคยไปไหนเท่าไหร่ที่ไหน
มึงเนี่ยพูดจากำกวง
กำกวง
เฮ้ยถูกเปียกอย่าไปยุ่งดีกว่าอีเดือน
กำกิ๊กเปียก
ไอเด่น แม่มึงเสือกมาอีกแล้วเนี่ย
พ่อ
มึงต้องออกปล้นไก่ดาววันนี้
เดี๋ยวกูจะถามลูกกูเอง
วุ่นวายนะ
แม่จะออกมาทำไมยุ่งทุกเรื่องเลย
เด่น
แม่
ฮะเด่น ไปโดนอะไรมานี่ลูก ทำไมเลือดไหลขนาดนี้ฮะลูก
ก็พ่อนะจะให้เด่นออกปล้นแต่ว่าเด่นไม่ไปก็เลยให้เจ้าดาวนะเอาสันดาบตีหน้าเด่นนะแม่
ไอ้ดาว ทำพี่มึง ฮะ
แม่
อีเดือนมึงตบมันทำไมอ่ะ
แกตบหน้าฉันเหรอ
เอาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เฮ้ย
ออกไป
ปีจับไว้
จะมายุ่งก่อนแม่
ไม่อยู่
ไอ้
ไอ้นี่มันเลือกพ่อมัน
ไป
ไอ้ดาวดาว
เว้ย
เฮ้ย
ดาว
เดียว
ไอ้ดาวไอ้ดาวพ่อ
อย่ามายุ่ง ออกไป
ไอ้ดาวนี่พ่อ
ไป แม่ตบหน้ากูโอ้ไม่ไป แม่ตบหน้ากูเนี่ย เฮ้ยพ่อไปไหนวะ
อยู่นี่ที่พาย โอ้ยแม่งเอ้ยจะเอาปีกฟางหน้ากูอยู่แล้ว มึงนี่มันบ้าไปจริงๆไอ้ดาวใจเย็นๆเฮ้ย
เฮ้ยตังกูหายไปไหนวะเนี่ย
อยู่นี่
เอามา
กูเก็บไว้ให้มึง
มึงขโมยเหรอ
กูไม่ได้ขโมยมันล่วง
ไม่เห็นไงแม่ตบหน้ากูเนี่ยตีให้มันเร็วๆดิ
กูเห็น มึงใจเย็นดิ
เฮ้ย
ดุจัง
ไอ้ดาวใจเย็นๆก่อนสิวะ
ใจเย็นได้ไงพ่อ
เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
แม่ตบหน้าฉัน
มึงนี่มันบ้าบิ่งเกินคนจริงเว้ย
แต่ไม่ได้เลยใช่ไหม ฮะ
อีเดือน
แต่ไอเด็กมันไม่ได้นะใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ฉันไม่ใช่ลูกแกหรือไง
ทำมากเกินไปแล้วนะ
เป็นไง สมใจมึงหรือยัง
ครบไหมเนี่ย
โอ๊บ
มึงเห็นไหม กูเป็นแม่ ลูกยังคิดจะทำร้ายกูได้ลงคอ มึงคิดว่ากูไม่เสียใจหรือไง ที่กูตบมัน กูจะสอนให้มันรู้ผิดชอบชั่วดี จะสอนให้มันรู้จักคำว่าพี่คำว่าน้อง แล้วเป็นยังไง ที่ลูกต้องมีสันดานแบบนี้ ก็เพราะมึงยังไงล่ะ
เพราะกูเหรอ ทำไมไม่โทษตัวมึงเองบ้างอะ ที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร ก็เพราะมึงรักลูกลำเอียงดีด้วย
กูเนี่ย รักลูกลำเอียง คนเป็นแม่เป็นพ่อ รักลูกเหมือนกันหมด แต่ที่ชีวิตลูกต้องเป็นแบบทุกวันนี้ ก็เพราะว่ามึง เลือกทางเดินชีวิตให้กับลูกไม่ใช่เลย
ใช่ กูเลือกทางเดิน ของกู กูเป็นโจร ลูกจะเป็นโจรสิวะ ถ้ามึงเป็นโจรแล้วไปออกปล้นจี้คนอื่น เจ้าที่ไหนแดกอะไรอีเดือน
กูเสียไอ้ดาวไปคนหนึ่งแล้ว มันเสียผู้เสียคนไปคนหนึ่งแล้ว กูจะไม่ยอมเสียไอ้เด่นไปอีกเด็ดขาด มึงจำคำกูไว้ ถ้ามึงจะบังคับให้ไอ้เด่นมันเป็นโจร ไอ้เด่นมันจะเป็นโจรได้ ก็ต่อเมื่อกูอีดวงเดือนตายจากโลกนี้ไปแล้ว
ไอเด่นจะเป็นโจรได้ มึงต้องตายก่อน ถ้าอย่างนั้น
อย่าไปอย่าพ่อเด่นยอมแล้ว
ตาย
เด่นยอมไปปล้นแล้ว
อย่าไปยอมมันสิลูก
เฮ้ย แม่
แค่นั้นเหรอวะ
ดูหน้ามันเลย
กลัวแม่มันตายไง
ถ้ามึงไม่ไป